กรอบ
นี่อิหยังนี่ เขาเอิ้นอิหยังวะนี่
แมงจีนูน
แมงจีนูนใหญ่บ่
นูนใหญ่ครับ
โอ้ย ทอดนะครับ
ซื้อมาแต่พม่า
ปลา ฮะ
ซื้อมาแต่พม่า
ห่วย กินแล้วสิบ่ได้ออกศึกบ่ เอ้ย ครับพี่น้องนี่ สุดยอดเลยพุ่น
กรอบกรอบกรอบ
แมงจีนูนใหญ่ ตัวส่ำนิ้วโป้มือมันน่ะ เออนะ คัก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  เอาสุกอยู่บ่ เอาสุกคักอยู่บ่
อ๋อ
มันสุกแล้วมั้งอะนะ มันกรอบๆ แม่นบ่
โอ้ย รสดี ที่มันเงียบๆ เนาะ
เออ แซ่บปานหยังแหละ ย่างปลา กินกับตำซั่ว เอ้า คือบ่โรยเกลือล่ะ เกลือโรยแล้วบ่นี่ นี่ไง
นะ
โรยเกลือแล้วบ่นี่
โรยแล้ว
นี่ เกลือละลายบ่
ละลาย
โอ้
รอเจ้าตั้งโดนเหรอ
นี่ครับ
เดี๋ยว ใส่อีกหน่อยครับ
นี่ ต้มหอย นี่ครับ ต้มหอย
ใส่
โอ้ แต่โปๆ เลย แม่น ปิ้งปลาขาวกินกับตำซั่ว
ไปเลี้ยงกล้วย
ก้อยก็แซ่บเด้ ของหอยอันนี้
ไก่แล้วครับ
แซ่บหอยอันเชอรี่
เดี๋ยวนี้บ่มี
แม่นครับ อยู่บ้านผมบ่มีกัน
ปิ้งปลา
หอยเชอรี่มาขาย
ตำซั่ว โอ้
ขี่ไปนำห้วย โอ้ย บ่เอาดอกหน่วยน้อยๆ หน่วยเอาแต่หน่วยใหญ่ๆ
เอาครับ เสร็จแล้ว กินได้บาดนี้ ตำซั่ว นี่ ตำซั่วครับ นี่ ครับ ที่ยังปลาปิ้ง ปิ้งปลา ต้มหอยโข่ง ต้มหอยโข่ง ไข่โต นี่ ไข่โต นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย เป็นอันว่ากิน เริ่มกินแล้ว นี่ มาแซ่บๆ นำกันครับ นี่ ตำซั่ว ตำซั่ว โอเค มากินบาดนี้พี่น้อง เสร็จเรียบร้อย อ่ะครับพี่น้องมา กินได้แล้วบาทนี่ เฮ้ยตำซั่วพี่น้อง นี่ พูดครับ ตำซั่วตำซั่ว กินน้ำกันเด้อพี่น้องพี่ครับ โอ้หอมครับ หอมแห้งหอมแห้ง นี่ เอ้ยแซ่บปัญญังบาทนี่ กินกับยังครับนี่บักหอยโข่ง หอยโข่งหอยโข่งนี่ครับพี่น้องหอยโข่งมันห่อนเลย อุ้ย โอ้ย โอ้ยกินบ่เป็นว่ะ โอ้ดีหน่อยก่อน โอ้ยมันมีดินพร้อมพี่น้องเอ้ย หอยโข่ง มีดินพร้อม นี่พี่น้อง ซัดเข้าไป โอ้หามเลย สุดยอด ครับ ไก่ตัว ไม่กินนู่น นี่ครับ นี่นู่น มา โอ้ ปาดไปตะขมดีแต่ว่า บ่ได้เอาขี้มันออก ลองเบิ่ง ขมอำลำ อึ๊บอึ๊บอุ้ย ว่าแม่นสิได้ก้นมันออกมาบ่ได้อีกก้นมัน เอ้ย เบิกดินออกก่อนนะ สุดยอด ขามันออกก่อนครับขาไก่ ปิ้งปลาขี้ขมดีขนาด ขมอำลำ ขม ขมขี้ปลา นี่แก ขมขม ขี้ปะขี้ปลาขมขม ไข่โต อื้อหือ สุดยอด เห็นไหม จิ้มไม่ค่อยได้ หางมันออกใช่ไหมลูกนี้อาจจะหางออกแล้วครับ หางออกนิดนึง มา อื้อหือ สุดยอด เออ จงไว้หันก็จะเอากินน้ำไปพุ่งข้างหลังพุ่ง ข้างหลังกล่องมีคนถ่ายอยู่ครับพี่น้อง โอเคคลิปนี้ฝากไว้ครับนี่แหละพี่น้องครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ เยี่ยม นี่ผู้อยู่เบื้องหลังพี่น้อง นี่ครับ ผู้ มีแต่ผู้อยู่เบื้องหลังทั้งนั้น เพิ่นถอดเสื้อนี่แห้งจังเลยพี่น้องนี่ โอ้ คักอีหลีพูดนะว่าเรายิบแก้วปั๊บโลดโอ้ย
รอเย็นเนาะต้องใส่น้ำรอเย็น